ถั่วเขียวถั่วเหลือง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าทัยพาเพื่อนๆมาเที่ยวตลาดนัดอะเมโยโกะค่ะ ที่ <laughs> ueno นะคะที่นี่จะมีของถูกๆขายเยอะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ออกจากสถานี ueno และเดินข้ามทางม้าลายที่กว้างๆนี้มาเลยค่ะ ตอนที่ป้าทัยถ่ายสถานีรถไฟนี่ป้าทัยข้ามมาแล้วค่ะ
เราไปดูกันค่ะว่าตลาดอะเมโยโกะที่ต่างชาติชอบมากันนักหนานี่เข้ามาซื้ออะไรกันแล้วก็มีอะไรบ้างค่ะ อันนี้ร้านยากิโซบะค่ะ เมื่อข้ามทางรถไฟมาแล้วก็จะถึงทางเข้าตลาดอะเมโยโกะนะคะเพื่อนๆช่วงนี้เนื่องจากโควิดค่ะลูกค้าก็เลยน้อยค่ะ คนเดินน้อยมากค่ะ ปกติที่ป้าทัยมานี่คนจะแน่นมากแทบจะไม่มีที่เดินเลยค่ะ ส่วนนี้ด้านนอกก็จะมีพวกแว่นตาแล้วก็กระเป๋าเป้กระเป๋าสตางค์ต่างหูอะไรหลายอย่างค่ะ
ตลาดอะเมโยโกะก็จะเป็นตลาดที่คนต่างชาติที่อยู่ในญี่ปุ่นชอบมาซื้อของค่ะ แม้แต่คนญี่ปุ่นก็ชอบมาซื้อค่ะ ที่นี่จะมีของถูกๆค่ะเป็นของสดแล้วก็จะมีของเหมือนทางเมืองไทยด้วยค่ะ จะมีของพวกของสดขายนะคะ แล้วก็จะราคาถูกค่ะ อย่างเช่นปลาหมึกเนี่ยนะคะ 1,000 เยนค่ะ ตะกร้านี้ค่ะ อย่างอื่นก็ถูกนะคะ แต่มีปูตัวนี้นะคะ จะแพงหน่อยค่ะ ปู 18,000 เยนค่ะ ลองไปดูข้างล่างกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นใต้ดินนะคะ เวลามาป้าทัยจะไปซื้อชั้นใต้ดินนะคะ เพราะว่าชั้นใต้ดินจะถูกกว่าค่ะแต่ก็มาไม่บ่อยนะคะ มาแค่ 2-3 ครั้งเองค่ะ โอ้ยนี่ไงมีหอมแดงด้วยค่ะเพื่อนๆแต่ว่าราคานี่ไม่เท่ากันนะคะ ต้องเดินดูหลายร้านนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆมีใบมะกรูดด้วยถุงละ250 เยนค่ะ ประมาณ 50 กว่าบาทค่ะ แล้วมีอะไรอีก มีปลีกล้วยค่ะ บ้านป้าทัยเรียกปลีกล้วยค่ะแล้วก็มีใบตองด้วยนะคะ มีกระชายด้วย กระชายยังสดอยู่ก็เอาไปปลูกได้เลยค่ะ ข่า นี่ก็จะเป็นข่าสดๆค่ะ ยังไม่ได้แช่ฟิต นี่ก็จะเป็นถั่วลิสงค่ะเพื่อนๆ ก็เหมือนถั่วลิสงบ้านเราเลย แต่ไม่แน่ใจว่ามาจากจีนหรือว่ามาจากที่ไหนค่ะ วันนี้ป้าทัยก็ซื้อไม่เยอะค่ะ มีถั่วลิสงใบมะกรูด แล้วก็กระชายก็และก็ยังจะซื้ออีก 2-3 อย่างค่ะ เม็ดสาคูก็มีขายค่ะ ถุงใหญ่เลยค่ะ
นี่หอยน่ากินอ่ะ หอยเนี่ย ใส่มา
エビはサービス1500円。
อืมเอบีตะเปา 遠いから重いから。
หอยแครงก็มีนะคะเพื่อนๆ ถาดนี้ก็ 1,000 เยนค่ะ ส่วนมากก็จะราคา 1,000 หมดค่ะ ไม่ว่ากุ้งหรือว่าปูค่ะ
อ๋อที่บ้าน
กุ้งถูกมากเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยถาดใหญ่ 1,000 เยนค่ะ เขาบอกว่าจะลดให้พิเศษ2ถาดเนี่ย 1,500 เยนค่ะ
はい、ありがとう。はい、ありがとう。オッケー。それお願いします。
ขาหมูที่นี่ถูกมากเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะนี้ก็ประมาณกิโลครึ่งค่ะ 1,526 เยนค่ะ ถูกกว่าเมืองไทยอีกนะคะ เป็นเงินก็ประมาณ 500 กว่าบาทค่ะ แต่ที่เมืองไทยตอนนี้ราคาเท่าไหร่ป้าทัยก็ไม่รู้นะป้าทัยเดาเอาค่ะ
一匹1000円いいよ。最高。全部は1000円ね。
全部千円。ถั่วเขียวถั่วเหลือง หมดแล้วใช่ป่ะ
ใช่ คราวก่อนเนาะ
อืมเอาข้าวสารไทย เดี๋ยวพี่ก็เอาพริกไทยกล่องนึงด้วย พริกไทย ฝากซื้อให้หน่อยพริกไทย
โอมก็มีนะ
จะเอาไม่เอาแพง
แพง ก็มี อย่าง
พริกไทยพริกไทยสดอ่ะ อุ้ยมะขามอ่อนก็มีดูดิ มะขาม เดี๋ยวพี่ต้องไปซื้อตรงนู้นตรงนู้นถูกกว่า ตรงนู้นนะ เออ ซื้อแต่พริกไทยอ่ะ
ร้านนู้นดูยัง
หืม
ให้เธอจ่ายไปสักคนเดียว
ไทยเนาะ
พี่เอื้อมให้หนูหน่อยเดี๋ยว อันนี้แหละ เนี่ย
อืม
ไอ้เหี้ย แม่ก็ดีเลยอ่ะ
อืม เออถูกอ่ะ
เอากี่ถุง
เอาสัก3ถุงดีไหม เม็ดผักชี
300
300
อืม เฮ้ยพี่เดี๋ยวอันนี้ 500อ่ะ
หืม เออเอา500ดีกว่ามั้ง
มีไหม
เออ
นี่25 กรัม
500 อืม
อันนี้100 กรัม
อืม
อันนี้ถูกกว่าไหมอันนี้
เออ
เนาะ
500น่าจะถูกกว่า
นะ
หืม 300
อันนี้ 300
แพงกว่าตรงนู้นป่ะเมื่อกี้250ป่ะ
ตรงไหนไม่รู้จำไม่ได้
ร้านแรกที่เราเข้ามา
อ่า
เอาเหรอฟานอยู่ อันนี้350เอานี่ส้มอะไรอ่ะ ใช่ส้มจีนบ้านเราเลยอ่ะ เออส้มจีนที่เขาใส่น้ำพริกไง
อืม
ก็450พริกกะเหรี่ยง มันเทศก็มีอ่ะ มันสำปะหลังอ่ะ ช่วงนี้ก็สถานการณ์โควิดนะคะ คนที่อะเมโยโกะก็ น้อยมากเลยค่ะ เงียบมากค่ะ วันนี้ป้าทัยพามาดูโซนของกินนะคะ ก็มีประมาณนี้ค่ะ ช่วงหน้าป้าทัยจะพาไปดูเสื้อผ้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ